ถามเรื่องพี่แฮกหน่อยทำไมพี่แฮกต้องใส่แว่นดำบนเวที
เออทำไมแล้วทำไมไปแฮกใส่วะ
เออไม่เคยไม่เคยบอกเมื่อก่อนก็ไม่ได้ใส่เพิ่งมาใส่หลังๆนี่เองเออมันเริ่มใส่ตอนไหนมึงจำไม่ได้เลย
ก็มาใส่ตอน
พี่แฮกพิมพ์ตอบได้นะพี่แฮก
หลัง หลังๆอ่ะหลังหลัง
เออพี่แฮกทำไมต้องใส่
หลังๆอ่ะเอ้ยมึงลองลองโทรถามกันดิ
เมื่อก่อนอะผมใส่
อืม
เพราะผมแบบพอหน้าเกลี้ยงแล้วไม่รอดไงหน้าเกลี้ยงอย่างเงี้ย
สาธุ
ก็เลยเนี่ยแต่ตอนนี้ใส่แว่นเพราะเพราะสายตาไม่ดี
น้องคนนี้ไม่ให้คอหา
โอเคโอเค
จริง
ใหญ่เลย
ดูอยู่หน้าหน้าเนี่ย
ผมไลน์ไลน์วิดีโอเลยไหม
ถามเลยถามเลย
ผมไลน์วิดีโอเลยนะ
เออเออเลย
ทำไมสังใส่แว่น
ครับ มันเป็น character
มาด้วยเอ้
เฮ้ยไม่เตะบอล
ย เอ้ย
ขอสดขอสดขอสด เป็นไงพี่
เฮ้ยพี่ไปทำผมเนี่ย
แฟนพัน
ไม่
เอาเป็น character ไง
ไม่ เตอร์โอ้ไม่ได้เซ็ตซะด้วยจับใหญ่เลย
พี่แฮกเป็นไงบ้าง พี่แฮกแฟนพันธ์แท้สองคนนี้เป็นไงบ้างพี่
ไม่ได้เรื่องเลยครับ
เมื่อกี้แล้วที่ถามว่าทำไมพี่แฮกถึงใส่แว่นดำครับ
เป็น character อะผมว่านะแบบว่าใส่ก็ใส่แค่สองเพลงแรกแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ
อ่า
อีกครับ
แต่มันมีพี่ยักษ์ก็ใส่แว่นนะแล้วก็แบบทุกคนก็ถามเอ้ยไอ้ยักษ์มันใส่แล้วมันมองเห็นวะแล้วมันก็ไม่เห็นจริงมันก็เดินตกร่องน้ำอ่ะพี่
เฮ้ยเอออันนี้อันนี้มันตอนไหนวะพี่ผมไม่จำไม่ได้
เออก่อนขึ้นพวกคอนเสิร์ตแหละหลังเวทีพวกแบบงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมืดไง
พี่แฮกขอบคุณมากฮะคิดถึงนะครับเดี๋ยวว่างๆมาคุยกันนะพี่แฮกครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ครับ